สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเที่ยวทั่วจีนสัปดาห์นี้นะคะส้มจะพาคุณผู้ชมไปดื่มด่ำกับธรรมชาติที่อยู่ไม่ไกลกรุงเทพค่ะแต่ว่าจะเป็นที่ไหนเดี๋ยวเราไปพร้อมกับรถคู่ใจของส้มกันเลยตื่นเต้นมากไปค่ะ แอกนิดนึงนะคะ รถสวยคนก็สวย <laughs> ไปค่ะ ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมส้มก็มาถึงแล้วนะคะศาลเจ้าพ่อองครักษ์คลอง 17 จังหวัดนครนายกค่ะโอ้แน่นอนก่อนที่เราจะไปเที่ยวกันเนี่ยนะคะเราก็ต้องมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเอาฤกษ์เอาชัยกันสักหน่อยค่ะวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะเพราะว่าเรานัดแขกรับเชิญพิเศษไว้ถึง2ท่านด้วยกันตอนนี้เขารออยู่ด้านในแล้วเดี๋ยวเราไปจอดรถกันก่อนนะจ๊ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะส้มอยู่กับนายกตือแล้วก็เฮียตีค่ะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ
แหมเข้ามาที่นี่ก็บรรยากาศร่มรื่นเหมือนกันนะคะ
ครับผม
คำถามแรกเนี่ยนะคะคุณผู้ชมพอเราเข้ามาที่ศาลเจ้าพ่อองครักษ์เนี่ยนะคะก็ต้องมาทราบประวัติความเป็นมาของที่นี่กันสักหน่อยค่ะอยากให้นายกตือเป็นท่านแรกละกันนะคะ
ครับผม
เล่าให้ฟังหน่อยว่าสำหรับศาลเจ้าพ่อองครักษ์เห็นบอกว่ามีมา100 ปี
ครับ
ถูกไหมคะเป็นมายังไงคะ
ศาลเจ้าพ่อองครักษ์เนี่ยได้จดทะเบียนเป็นศาลเจ้าพ่อ
ค่ะ
ตามกฎเสนาสมัยก่อน เมื่อปี 2463 ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ครบ 100 ปี
ค่ะ
ที่ขึ้นทะเบียนศาลเจ้าพ่อองครักษ์
ทั้งเฮียตีแล้วก็นายกตือบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสถาปัตยกรรมของศาลเจ้าพ่อองครักษ์เนี่ยก็อาจจะไม่ได้แตกต่างกับที่อื่นถูกปะคะแต่ว่าสิ่งที่โดดเด่นก็คือเริ่มจากคนจีนมาสร้าง
ใช่ใช่ ถูกครับ
ถูกปะคะนะคะตรงนี้ยังไงอ่ะคนจีนมาสร้าง
ถูก ก็คือคนที่เคารพสักการะและนับถือเคารพในเจ้าพ่อองครักษ์ก็รวบรวมเงินกัน
ค่ะ ค่ะ
มาสร้างศาล ตรงนี้ขึ้นมาตรงปี 2476 และพอดีช่วงประมาณปี
ค่ะ
2536 เกิดไฟไหม้
ค่ะ อ๋อ
แต่องค์เจ้าพ่อไม่ได้รับความเสียหาย
เหรอคะ
ครับศาลไหม้แต่องค์เจ้าพ่อไม่ได้รับความเสียหาย
โอ้โห
เราก็เลยสร้างกันตรงนี้ย้ายขึ้นมาตรงนี้
ค่ะ
นะเพราะว่าถ้าอยู่ริมน้ำมันก็เนื้อที่ตรงนั้นเล็กนิดนึงใช่ไหมเราก็เลยสร้างตรงนี้ตรงจุดนี้ให้มันสวยงามขึ้นมาครับผมศาลเจ้าพ่อองครักษ์อันเนี้ยที่มีประวัติมาเป็นร้อยปี
ค่ะ นะคะ
นะครับเกิดจากเมื่อสมัยร.5 เนี่ยเสด็จประพาส
ค่ะ
นามาก่อนท่านเสด็จประพาสทางน้ำซึ่งราชองครักษ์ของร.5 ท่านมาเสียชีวิตตรงนี้
ค่ะ
และตามดั้งเดิมเนี่ยเขาว่า ท่านได้ใช้ไม้กระดานเนี่ย นะสลักรูปราชองครักษ์และตั้งเป็นศาลไว้ที่นี่
อ๋อ ค่ะ
2451 ที่ท่านเสด็จประพาสครั้งที่สองเนี่ย ก่อนนี้ท่านต้องเสด็จประพาสมาแล้วและราชองครักษ์มาเสียชีวิตก่อน
ค่ะ
ถึงใช้ชื่อคำว่าบ้านองครักษ์คือคนที่เดินทางสัญจรทางเรือเนี่ยสมัยก่อนค้าขายเนี่ยต้องเป็นทางเรือ
ค่ะ ใช่
ผ่านหน้าศาลเนี่ยจะต้องบนบานศาลกล่าวต้องขอเจ้าพ่อองครักษ์ให้
อืม ค่ะ
ผ่านไปด้วยความปลอดภัย
อ๋อ
ค้าขายกิจการให้รุ่งเรือง
เมื่อกี้คำถามหนึ่งที่พูดตรงๆคือพลาดไปสรุปแล้วที่นี่มีจระเข้ปะคะ
ที่เขาเล่ากล่าวกันว่ากล่าวขานกันว่ามาก่อนเนี่ยหน้าศาลเจ้าพ่อจะมีจระเข้เจ้าพ่ออยู่
ค่ะ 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 อ่า
แต่ว่าคนสมัยก่อนที่สัญจรทางเรือเนี่ย
ค่ะ
เขาบอกว่าเขาจะเห็นจระเข้
เหรอ
ประจำเขาถือว่าเป็นจระเข้ของเจ้าพ่อ
อ่า
ครับผมและเดิมศาลเนี่ยสร้างอยู่ริมน้ำก็ตั้งแต่
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่เป็นศาลน่าจะเป็นศาลเพียงตาสมัยร.5
อืม
นะน่าเป็นที่ชุมชนคนจีนซึ่งพอมาตั้งรกราก ปักฐานทำมาหากินกันอยู่หลังจากมีคลองรังสิตแล้วนะครับก็รวบรวมเงินกันมาสร้างประมาณปี 2476
2476
2476 นั้นสร้างศาลแต่ 2463 เนี่ยขึ้นทะเบียนศาลเจ้าพ่อเป็นศาลเจ้าถูกต้องตามกฎหมาย
ค่ะ อื ม นะคะ
ครับผม
คำโบราณบอกมีที่คน
โบราณบอกว่า
โบราณเล่าให้ฟังนะ
ข้างหน้ามี
มีบางทีคือ บางคนที่นับถือเจ้าพ่อเนี่ย นึกอยากจะเขาว่า เขาไม่พูดจระเข้ก็อยากดูเรือ ก็ไปจุดธูปขอดูเรือเจ้าพ่อเขาจะโผล่ให้ดู
ถ้าเป็นหมายถึงถ้าเป็นเรือเจ้าพ่อก็คือหมายถึงจระเข
เหมือนจระเข้ค้รับครับ
อ๋อวันนี้คือประวัติคร่าวๆนะคะถ้าสรุปให้คุณผู้ชมเข้าใจก็คือว่าที่นี่ก็คือเปรียบเสมือนเหมือนเป็นอนุสรณ์
ใช่ใช่ ใช่
ขององครักษ์ของร5ในสมัยก่อนเพราะพระองค์ท่านน่าจะรัก
ใช่
องครักษ์มากๆอืม
ผมมั่นใจอย่างนั้นเพราะว่าเป็นราชองครักษ์คิดว่าน่าจะเป็นราชองครักษ์ที่สนิท
ค่ะ
และก็ใกล้ชิดพระองค์ท่าน
เป็นสาเหตุที่ทำให้เราเรียกกันจนถึงปัจจุบันนี้ว่าอำเภอองครักษ์และต้องเป็นคลอง17ด้วย
อำเภอองครักษ์ครับ คลอง17แล้วก็บางคนก็เรียกว่าตลาดองครักษ์บ้างตลาดเสาวภาบ้างตามชื่อประตูน้ำเสาวภาผ่องศรีครับผม
ค่ะ นี่นะคะเอาละค่ะมาต่อกันที่เฮียตีค่ะเฮียตีคะถ้าเกิดว่าเรามาที่ศาลเจ้าพ่อองครักษ์สิ่งที่กล่าวขานล่ำลือความโดดเด่นของที่นี่ส่วนใหญ่คนจะชอบมานะคะในการที่จะทั้งขอพรหรือมาทำอะไรบ้างเวลามาที่นี่
คือโดยมากก็จะมี คนต่างแดนหรือคนในเขตองครักษ์เราเนี่ยก็
ค่ะ
บางทีก็มาขอพรจะทำอะไรจะค้าขาย
ค่ะ
มีลูกเรียนหนังสือหรืออะไรก็มาขอพร
อื
ให้ลูกได้เรียนจบนะ
ม ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยก็จะมาขอพรที่เนี่ย
ค่ะ
เป็นที่ เยอะแยะแล้วก็บางที เขาก็สำเร็จไปเขาก็เอามาไหว้เจ้าพ่ออยู่เรื่อยๆ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆศาลเจ้าพ่อองครักษ์ตรงเนี้ยเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนองครักษ์ เป็นที่สักการะบูชา ขอให้เดินทางปลอดภัยขอให้สุขภาพแข็งแรง
อืม ค่ะ
คุ้มครองปกปักรักษาคนในองครักษ์และชุมชนทั่วไป
คำถามสุดท้ายค่ะเวลาคนที่มาอย่างส้มมาเองหรือว่าคุณผู้ชมมาเนี่ยนะคะพอเราเข้ามา ที่ศาลเจ้าพ่อองครักษ์ค่ะนี่ต้องถามเฮียตีเพราะว่าเฮียตีเนี่ยเป็นกรรมการศาลเจ้าพ่อองครักษ์นะคะเข้ามาปุ๊บที่แรกที่ต้องไหว้ล่ะคะ
คือ เราก็จุดธูปนะ5 ดอกไหว้ที่ตีแบบบ่อหรือ
ค่ะ ตรงกลางเลย
เทวดาฟ้าดิน
ค่ะ
บอกกล่าว
อ่าที่แรก
แล้วก็ ที่แรกแล้วก็มาไหว้ต่อที่เจ้าพ่อคนรัก
ค่ะ ค่ะตรงนี้เลยด้านหลัง
มาบอกกล่าวว่าเรามาจากไหนทำอะไรจะขออะไรไหว้เจ้าพ่อแล้วก็
ค่ะ
ไป พอมีที่ไปกงอีกที่หนึ่ง
ค่ะ
ตรงฝามือแล้วก็ไหว้ เจ้าแม่กวนอิมแล้วก็
ค่ะ
จะมี เจ้าพ่อต้นน้ำอีกที่หนึ่ง
โอ้
แต่บางคนก็แดดร้อนๆบางคนคนที่มีอายุหน่อยก็จะไหว้แค่3ที่
ค่ะ ค่ะ
ไหว้เทวดาฟ้าดิน
ฟ้าดินค่ะ
แล้วก็พระเจ้าพ่อเขารักแล้วก็
ค่ะ
เจ้าแม่กวนอิม
เจ้าแม่กวนอิม
งานประจำปีของศาลเจ้าพ่อองครักษ์เราเป็นหนึ่งในการท่องเที่ยวของจังหวัดนครนายก
โอ้โห
ใช่ใช่ครับ
เพราะเราจะเชิญองค์เจ้าพ่อเนี่ยจากศาลแห่งนี้
ค่ะ
เข้าไป ประทับที่ชุมชนเพื่อให้ลูกศิษย์เจ้าพ่อหรือคนในชุมชนมามีโอกาสได้มากราบไหว้สักการะ
อืม
บูชา มันก็สืบทอดกันมาทุกปีและเดี๋ยวนี้เราจัดกัน12วัน12คืน
โอ้โห
นะครับก็อยากเชิญชวน ครับท่านผู้ชมนะครับถ้าปีนี้นะพ้นโควิดแล้ว
อืม
นะครับ27ตุลาถึง7พฤศจิกายน
ค่ะ ค่ะ
ว่างๆคุณต้องมาเที่ยวดูนะ
มาหนูชอบดูงิ้ว
ดูงิ้วได้
ชอบมากมาแน่นอน
เดี๋ยวเลี้ยงขนม
โอ้ย <laughs> พอขนมปุ๊บก็มาแน่นอนค่ะวันนี้นะคะขอบคุณนายกตือแล้วก็เฮียติมากๆนะคะสำหรับความรู้ดีๆนะคะในการมาศาลเจ้าพ่อองครักษ์นะคะที่คลอง
ครับ
17 จังหวัดนครนายกนะคะเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวขออนุญาตพาคุณผู้ชมไปดูแต่ละจุดกันเนาะนะคะขอบคุณทั้งสองท่านขอบคุณค่
ครับสวัสดี
สวั
ะ
ครับสวัสดีครับ
สดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ช่วงหน้าส้มจะพาไปดำนายามเย็นบรรยากาศจะสวยแค่ไหนอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ ตอนนี้นะคะส้มก็อยู่ที่นาวารีสอร์ทแล้วค่ะ เราจะพักกันที่นี่ 1 คืนเต็มๆค่ะคุณผู้ชม เขาบอกกันว่าบรรยากาศที่รีสอร์ทแห่งนี้นะคะ ดีมากๆ ซึ่งทางด้านหลังเนี่ยเขามีการดำนาด้วยนะ แต่ก่อนที่จะพาไปดูบรรยากาศต่างๆ เดี๋ยวจะพาไปรีวิวห้องพักของนาวารีสอร์ทกันค่ะน่าพักน่านอนมากๆเลยอะตามไปเลยค่ะ
โซนที่พักของนาวารีสอร์ทจะแบ่งเป็น 2 โซนนะคะ ก็จะมีเป็นโซนบ้านและโซนโรงแรม ห้องพักจะมีแบบเตียงเดี่ยวและเตียงคู่ ที่นี่รับจัดงานเลี้ยงและงานอบรมสัมมนาค่ะ จุดเด่นของนาวารีสอร์ทก็คือจะมีไกด์ตัวน้อย คือน้องนาวา พาทัวร์รอบๆรีสอร์ทน่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศเนี่ยดีเหมือนที่ส้มบอกไว้ไหมคุณผู้ชมดูสิได้ยินแบบว่าเสียงร้องของสัตว์กิ๊บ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  ได้ใจจริงๆแต่ทีนี้เนี่ยเห็นบรรยากาศของการดำนาแล้วก็ว่าแหมลองดำนากันสักหน่อยครั้งแรกในชีวิตหรืออาจจะเป็นครั้งสุดท้ายก็ได้อะเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างพาคุณผู้ชมไปดำนาแล้วก็ไปดื่มด่ำกับบรรยากาศกันค่ะ เราต้องเลี้ยวเราต้องตรงไปใช่ไหมคะ ตรงไปแล้วมีทางโค้ง ใช่แล้ว มอเตอร์ไซค์วิบากมากเลย คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือบรรยากาศทางด้านหลังของนาวารีสอร์ทนะคะโอ้โหเมื่อกี้ปั่นจักรยานมาสนุกมากได้เหงื่อด้วยแต่พอมาถึงที่ดำนาแล้วเนี่ยจะไม่ลงก็ถือว่าเหมือนเรามาไม่ถึงเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าลงแล้วจะเละหรือจะลื่นเอาอะไร <laughs> ไป มันดูดไปแล้ว โดนโคลนดูดไปแล้วจ้าการแบบว่า control ในโคลนนี่แบบ มันยากมากเลย เราจะเดินไปฝั่งนู้นใช่ไหมคะ อ่ะไปเขาให้เดินแบบมั่นใจ เห็นไหมคะถ้าส้มสามารถทุกคนก็สามารถค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะเดินไปตรงนู้นกันค่ะแต่ที่นี่กว่าส้มจะถึงเนี่ยนะคะน่าจะใช้เวลาวันหนึ่งค่ะเพราะว่า โคลนดูดนี่ก็หมดเวลาแล้วนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะเราเป็นหญิงมั่นมีความพยายามนะคะ มันไม่ง่ายเลยอ่ะ มันไม่ง่ายเลย คุณป้า มารับด้วยเด้อ <laughs> มารับด้วยเด้อ มาแล้วค่ะอันนี้เป็นพันธุ์อะไรนะคะ อันนี้เป็นข้าวพันธุ์มะลิ105เราทำตอนนี้แล้วเมื่อไหร่เราสามารถที่จะเก็บเกี่ยวยังไงได้ต่อพฤศจิกาใช่ไหมอยากช่วยทำจังเลยอ่ะ เขาบอกไม่ต้องมาช่วยคุณป้าดำนามาช่วยคุณป้าดำนา คุณผู้ชมคะไหนๆส้มมาทั้งทีอย่างที่บอกลงมาแล้วลุยมาแล้วก็ต้องมาอะดำนากันสักหน่อยคุณป้าบอกว่าระหว่างเราเดินมาเนี่ยอย่าเหยียบต้นข้าวนะแต่ อะไร เราก็ต้องระวังนะคุณป้าเนาะ
จ้าจ้า
หนูเก่งไหมหนูเก่งไหม
เก่งเก่งนะเก่ง
เก่งเนาะเก่งเนาะสวยด้วยเก่งด้วยป่ะ
จ้ะสวยด้วยเก่งด้วย สวยด้วยเก่งด้วย
คุณป้าหนูอยากลองทำอ่ะส้มอยากลองทำ
เนี่ยดำแบบนี้นะ
อ๋อ
ดำลงไปอย่างนี้ เอาก้อยเอาก้อย
เอามือซ้ายหรือมือขวา
เนี่ยมือขวาเนี่ยเอาใส่อย่างนี้เอาใส่อย่างนี้
โอเค จ้ะอย่างนี้นะ อย่างนี้
จ้ะ
อย่างนี้นะ
จ้ะ
เอามือนิ้วโป้งกด
จ้ะ
ก้อยเกี่ยว
จ้ะ
อ่ะมาหารายได้พิเศษค่ะนี่ดำแมกนานี่ Amazing ต้นเดียวทำพูด ว้ายเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่ขึ้นมาต้องมีการทรงตัวที่ดีนะคะ
ไปดำเป็นกรรมเลยป้าจะได้กลับบ้านก่อน
อย่างนี้ก็ได้เหรอคะ
ได้ไหม ได้
ก็ได้เอามาช่วยค่ะโอ้คุณป้าเยอะจังเลยอ่ะ
เยอะเหรอมาแบ่งมา
โอ้ยล้อเล่นมาช่วยมา <laughs> จะได้เสร็จไวๆ คุณป้าแล้วทีนี้ต้องใช้กำประมาณเท่าไหร่คะเราต้องใช้กี่ต้นเพราะว่าคุณผู้ชมดูต้นมันจะเป็นแบบต้นเล็กๆนิดนึงอะเนาะ
5-6 ต้นลูก
5-6 ต้นนะ
5-6 ต้นประมาณ
หนูประมาณนี้ได้ไหม
ได้
ประมาณนี้นะคะ
ประมาณ
ทำเป็นแล้ว
ดันไป
นิ้วโป้งดันไปข้างหน้าเลยเอ้ย คุณป้าบ่น <laughs> คุณป้ากล้องถ่ายอยู่นะ <laughs> คุณผู้ชมคะการดำนานี่ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะกว่าคุณป้าจะปักแต่ละต้นแต่ละต้นคุณป้าส้มถามหน่อยคุณป้าปักมาตั้งแต่กี่โมงแล้วคะเนี่ย
โอ้ปักมาตั้งแต่8 โมงกว่าแล้วจ้ะ
8 โมงกว่าจริงป้าคือทั้งหมดที่เราเห็นเนี่ยนะคะคุณป้าปักคนเดียว
ปักไปต้องกับป้าเลย
โอ้โห
ป้า
ไม่ใช่ง่ายๆฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราได้ข้าวมากินแล้วพูดถึงข้าวแล้วกันเนาะถ้ามันออกมาเป็นรูปแบบข้าวแล้วถ้าเราได้ข้าวมากินหรือมาทานเนี่ยนะคะต้องทานให้หมดกินให้หมดชาวนาจะได้ไม่เสียใจใช่ไหมคะคุณป้า
จ้า
คุณป้ายกมือหน่อย เย้ <laughs> โอ้โห นี่คือหยาดเหงื่อและแรงกายของส้มค่ะคุณผู้ชม คือจากที่ได้ดำนากับคุณป้าเนี่ยนะคะ รู้เลยว่าการดำนาเนี่ยมันเหนื่อยมากนะ ดูดิเห็นไหม นี่คือเหงื่อจริงๆ แล้วดูสิ กว่าจะปักได้แต่ละต้น แต่ละต้นคุณป้าบอกว่ามาปักตั้งแต่8 โมงเช้า ฉะนั้นเนี่ยพอเราปักต้นข้าว พอออกมาเป็นข้าวที่เราได้กินแล้วนะคะ ทุกคนก็ต้องเรียกว่าแบบรู้ซึ้งอ่ะคุณค่าของชาวนาอย่างที่เขาพูดกันนะคะ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน ชาวนาจะได้อิ่มใจแล้วก็พร้อมในการดำนาดีๆ แบบนี้ให้เรามีข้าวดีๆ และอร่อยเพื่อสุขภาพด้วยนะคะ ให้เราได้กินกันตลอดไปค่ะไป ช่วยคุณป้าทำต่อ <laughs> คุณป้าบอกวันนี้ไม่หมดไม่ต้องกลับ <laughs> สนุกมาก สนุกมากจริงๆ ตอนที่มาเนี่ยเราเดินมาจากตรงนู้นเลยนะคุณผู้ชม แต่เดี๋ยวพอเดินกลับเนี่ยนะ โอ้โห บอกเลย ซีดอะต้องซีดเลยแต่เราต้องเดินให้ถึงค่ะ ไม่ลื่นนะแล้วก็ไม่ล้มด้วย เก่งจริงๆเลยแล้วนี่ให้ดูคุณผู้ชมถ้าสมมุตินะคุณผู้ชมพักที่ห้องนู้นนะเห็นไหมพอมีคนเปิดประตูมาดูวิวนี่เราเห็นภาพบรรยากาศชัดมากเลยเห็นไหมมีคนมาพักมีคนเปิดประตูมาดูวิวโห มันจะฟินขนาดไหนอะเนาะ มากับครอบครัวมากับคู่รักหรือมากับเพื่อนก็มีความสุขค่ะธรรมชาติเนี่ยเป็นการแบบบำบัดจิตใจที่ดีที่สุดแล้วเนาะโดยเฉพาะเนี่ยตอนนี้เลยธรรมชาติที่ดีที่สุดคือการเห็นชาวนาดำนาเพื่อพวกเราทุกคนชาวไทยค่ะ
ช่วงหน้าส้มจะพาไปทานอาหารแสนอร่อย กับเมนูเด็ดของจังหวัดนครนายกเลยค่ะ ห้ามพลาดนะคะ
หลังจากที่เราเนี่ยนะคะเสียหยาดเหงื่อแรงกายมาทั้งวันก็ต้องถึงเวลาที่เติมพลังกันสักหน่อยค่ะทุกคนรู้ฉันรู้แฟนคลับรู้ว่าฉันหิวและฉันหิวมาก เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยค่ะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนะคะมาแถวแถวนครนายกนะต้องมาสั่งเลยค่ะร้านนี้เนี่ยมีแต่อาหารเด็ดๆจุกๆอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยมาจากร้านประนอมนะคะเดี๋ยวส้มจะแนะนำทีละอย่างค่ะคุณผู้ชมแต่ละอย่างนี่นะโหชิ้นใหญ่ๆเนื้อเน้นๆแล้วให้เยอะมากเริ่มกันที่เมนูนี้เลยค่ะเป็นเมนูโปรดของออเรนจี้มากๆเลยนะคะขาหมูไร้มันหมั่นโถร้านประนอมโอ้ แล้วดูหมั่นโถขอญาตนะขอญาตต้องยกเลย ชิ้นใหญ่มากไม่หวงขาหมูเลยมาพร้อมกับนี่ค่ะ หมั่นโถร้อนๆชิมกันแบบฟินๆจะรอช้าอยู่ทำไมล่ะคะมาค่ะยังไม่ได้ชิมก็กลืนน้ำลายแล้วเนี่ย ทีมงานไม่ต้องอิจฉานะ อ่ะไม่ต้องพูดกันแล้ว กินอย่างเดียว อร่อยมาก เดี๋ยวแปะป้ายชื่อเลยนะอันนี้เป็นของส้มคนเดียวนะขาหมูผ่านไปค่ะมาต่อกันที่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชอบแบบแซ่บๆเนาะแบบ จี๊ดถึงใจต้องนี่ค่ะตำถั่วหมูกรอบ แล้วหมูกรอบแบบว่า ชิ้นใหญ่มากดูสิ ดีงามมากอันนี้ เมนูต่อไปค่ะเมนูนี้จริงๆส้มก็ชอบนะแต่ถ้าเกิดเป็นผู้สูงอายุเนี่ยเขาบอกว่ากินแล้วจะดีมากแต่วัยรุ่นอย่างเรากินแล้วเนี่ยจะคล่องคลอค่ะ แกงเลียงกุ้งสดกุ้งใหญ่มากเห็นไหมเดี๋ยวเราจะตักใส่ถ้วยเลยนะคะ ดีงามมาก ชิมต่อเลยนะคะอันนี้คือฉู่ฉี่ปลาหมอค่ะ มาคือถ้าเกิดว่ามาแถวนครนายกเนี่ยนะคุณผู้ชม ปลาหมอเนี่ยต้องสั่งเลยนะแล้วแบบฉู่ฉี่นี่แบบว่าไม่ห่วงเครื่องเลยนะแล้วก็ราดลงไปแบบนี้นะคะ เอาเนื้อคลุกกันแบบนี้นะคะ แล้วดูนะคะ โอ้โห ละมุนลิ้นมาก ไม่คาวเลยต่อกันที่เมนูสุดท้ายค่ะเมนูนี้ไม่พูดไม่ได้เพราะว่าเป็นของโปรดนี่ อันนี้คือปลาดุกฟูผัดพริกขิงจ้า มันกรอบมาก ดีอ่ะ ฉะนั้นเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าใครนะอยากจะมาชิมอาหารอร่อยๆแบบนี้นะคะก็ search เลยค่ะ ร้านประนอมอยู่แถวแถวจังหวัดนครนายกนะคะหรือถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยนะอยากจะมาพักผ่อนบรรยากาศสบายๆมากันได้ที่นาวารีสอร์ทนะคะที่นี่เนี่ยที่นอนนี่บรรยากาศดีแล้วที่สำคัญติดธรรมชาติด้วยก็มากันได้ทั้งครอบครัวทั้งคู่รักนะคะรวมถึงเพื่อนก็มากันได้หมดเลยค่ะรวมถึงใครที่อยากจะมากินแล้วก็มาพักผ่อนแบบส้มนะคะเดี๋ยวส้มจะขึ้นช่องทางการติดต่อเอาไว้ให้ค่ะโอ้โหวันนี้ก็อิ่มบุญอิ่มใจแล้วก็อิ่มท้องด้วยหมดเวลาแล้วนะคะกับรายการเที่ยวทั่วจีนค่ะกลับมาติดตามกันได้
ทุกวันเสาร์เวลา 10:30 น.จนถึง 11 น.ทางช่อง True4U ค่ะ
วันนี้ขออนุญาตไปชิมอาหารทั้งหมดก่อนนะคะเพราะว่ามันช่างจะรวนใจมากเหลือเกินเพราะฉันหิวทุกคนรู้แฟนคลับรู้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ มันโถมาเลยจ้ะ จุกๆจ้ะ